สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับชม PURIFILM Channel คำสอนพระพุทธเจ้าคลิปนี้นะครับเสนอตอนปฏิปทาบรรลุมรรคผล4แบบครับ ในเรื่องของปฏิปทาบรรลุมรรคผล4แบบ พระพุทธเจ้าท่านตรัสกับภิกษุทั้งหลายว่า ภิกษุทั้งหลายปฏิปทา4ประการเหล่านี้4ประการเป็นอย่างไร คือ 1. ทุกขาปฏิปทาทันธาภิญญาปฏิบัติลำบากรู้ได้ช้า 2. ทุกขาปฏิปทาคิปปาภิญญาปฏิบัติลำบากรู้ได้เร็ว 3. สุขาปฏิปทาทันธาภิญญาปฏิบัติสบายรู้ได้ช้า 4. สุขาปฏิปทาคิปปาภิญญาปฏิบัติสบายรู้ได้เร็ว 1. แบบปฏิบัติลำบากรู้ได้ช้า ภิกษุทั้งหลายก็ทุกขาปฏิปทาทันธาภิญญาเป็นอย่างไร ภิกษุในธรรมวินัยนี้พิจารณาเห็นกายว่าไม่งามมีความสำคัญในอาหารว่าเป็นของปฏิกูลมีความสำคัญในโลกทั้งปวงว่าไม่น่ายินดีพิจารณาเห็นในสังขารทั้งปวงว่าไม่เที่ยง อันหนึ่งมรณะสัญญาของเธอตั้งอยู่ดีแล้วในภายใน เธอเข้าไปอาศัยธรรมอันเป็นกำลังของพระเสขะ5ประการนี้คือศรัทธาหิริโอตัปปะวิริยะปัญญา แต่อินทรีย์5ประการนี้คือสัทธินทรีย์วิริยินทรีย์สตินทรีย์สมาธินทรีย์ปัญญินทรีย์ของเธอปรากฏว่าอ่อนเธอจึงได้บรรลุคุณวิเศษเพื่อความสิ้นอาสวะช้าเพราะอินทรีย์5ประการนี้อ่อนภิกษุทั้งหลายนี้เรียกว่าทุกขาปฏิปทาทันธาภิญญา 2. แบบปฏิบัติลำบากรู้ได้เร็ว ภิกษุทั้งหลายก็ทุกขาปฏิปทาคิปปาภิญญาเป็นอย่างไร ภิกษุในธรรมวินัยนี้พิจารณาเห็นในกายว่าไม่งามมีความสำคัญในอาหารว่าเป็นของปฏิกูลมีความสำคัญในโลกทั้งปวงว่าไม่น่ายินดีพิจารณาเห็นสังขารทั้งปวงว่าไม่เที่ยง อันหนึ่งมรณะสัญญาของเธอตั้งอยู่ดีแล้วในภายใน เธอเข้าไปอาศัยธรรมอันเป็นกำลังของพระเสขะห้าประการนี้คือศรัทธาหิริโอตตัปปะวิริยะปัญญา แต่อินทรีย์ห้าประการนี้คือสัทธินทรีย์วิริยินทรีย์สตินทรีย์สมาธินทรีย์ปัญญินทรีย์ของเธอปรากฏว่าแก่กล้าเธอย่อมได้บรรลุคุณวิเศษเพื่อความสิ้นอาสวะเร็วพลันเพราะอินทรีย์ห้าประการนี้แก่กล้าภิกษุทั้งหลายนี้เรียกว่าทุกขาปฏิปทาขิปปาภิญญา 3แบบปฏิบัติสบายรู้ได้ช้าภิกษุทั้งหลายก็สุขาปฏิปทาทันธาภิญญาเป็นอย่างไร ภิกษุในธรรมวินัยนี้สงัดจากกามสงัดจากอกุศลธรรมทั้งหลายบรรลุปฐมฌานมีวิตกวิจารมีปีติและสุขอันเกิดจากวิเวกอยู่ เพราะวิตกและวิจารสงบไป จึงบรรลุทุติยฌานมีความผ่องใสแห่งจิตในภายในเป็นธรรมเอกผุดขึ้นไม่มีวิตกวิจารมีปีติและสุขอันเกิดจากสมาธิอยู่ เพราะความจางคลายไปแห่งปีติ ย่อมเป็นผู้อยู่อุเบกขามีสติและสัมปชัญญะ บรรลุทุติยฌานที่พระอริยเจ้าทั้งหลายสรรเสริญว่าผู้ได้ฌานนี้เป็นผู้มีอุเบกขามีสติอยู่เป็นสุขดังนี้ เพราะละสุขและทุกข์และดับโสมนัสก่อนๆได้ จึงบรรลุจตุตฌานอันไม่มีทุกข์ไม่มีสุขมีแต่สติอันบริสุทธิ์เพราะอุเบกขาอยู่ เธออาศัยธรรมอันเป็นกำลังของพระเสขะห้าประการนี้คือศรัทธาหิริโอตัปปะวิริยะปัญญาแต่อินทรีย์ห้าประการนี้คือสัทธินทรีย์วิริยินทรีย์สตินทรีย์สมาธินทรีย์ปัญญินทรีย์ของเธอปรากฏว่าอ่อนเธอจึงบรรลุคุณวิเศษเพื่อความสิ้นอาสวะช้าเพราะอินทรีย์ห้าประการนี้อ่อน ภิกษุทั้งหลายนี้เรียกว่าสุขาปฏิปทาทันธาภิญญา 4. แบบปฏิบัติสบายรู้ได้เร็ว ภิกษุทั้งหลายก็สุขาปฏิปทาขิปปาภิญญาเป็นอย่างไร ภิกษุในธรรมวินัยนี้สงัดจากกามสงัดจากอกุศลธรรมทั้งหลายบรรลุปฐมฌานมีวิตกวิจารมีปีติและสุขอันเกิดจากวิเวกอยู่เพราะวิตกและวิจารสงบไป จึงบรรลุทุติยฌานมีความผ่องใสแห่งจิตในภายใน เป็นธรรมเอกผุดขึ้นไม่มีวิตกวิจารมีปีติและสุขอันเกิดจากสมาธิอยู่เพราะความจางคลายไปแห่งปีติ ย่อมเป็นผู้อยู่อุเบกขามีสติและสัมปชัญญะ บรรลุตติยฌานที่พระอริยเจ้าทั้งหลายสรรเสริญว่าผู้ได้ฌานนี้เป็นผู้มีอุเบกขามีสติอยู่เป็นสุขดังนี้ เพราะละสุขและทุกข์และดับโสมนัสก่อนๆได้จึงบรรลุจตุตฌานอันไม่มีทุกข์ไม่มีสุขมีแต่สติอันบริสุทธิ์เพราะอุเบกขาอยู่เธออาศัยธรรมอันเป็นกำลังของพระเสขะห้าประการนี้คือศรัทธาหิริโอตัปปะวิริยะปัญญา ทั้งอินทรีย์ห้าประการนี้คือสัทธินทรีย์วิริยินทรีย์สตินทรีย์สมาธินทรีย์ปัญญินทรีย์ของเธอปรากฏว่าแก่กล้า เธอย่อมได้บรรลุคุณวิเศษเพื่อความสิ้นอาสวะเร็วพลันเพราะอินทรีย์ห้าประการนี้แก่กล้าภิกษุทั้งหลายนี้เรียกว่าสุขาปฏิปทาคิปปาภิญญา ภิกษุทั้งหลายเหล่านี้แลปฏิปทาสี่ประการ ภิกษุทั้งหลายในปฏิปทาสี่ประการนั้นทุกขาปฏิปทาทันธาภิญญา บัณฑิตกล่าวว่าเลวโดยส่วนทั้งสองทีเดียวคือกล่าวว่าเลวแม้ด้วยการปฏิบัติลำบากกล่าวว่าเลวแม้ด้วยการรู้ได้ช้าภิกษุทั้งหลายปฏิปทานี้บัณฑิตกล่าวว่าเลวโดยส่วนทั้งสองทีเดียว ภิกษุทั้งหลายทุกขาปฏิปทาคิปปาภิญญาบัณฑิตกล่าวว่าเลวเพราะปฏิบัติลำบากภิกษุทั้งหลายสุขาปฏิปทาทันธาภิญญา บัณฑิตกล่าวว่าเลวเพราะรู้ได้ช้าภิกษุทั้งหลายสุขาปฏิปทาคิปปาภิญญา บัณฑิตกล่าวว่าประณีตโดยส่วนทั้งสองทีเดียวคือกล่าวว่าประณีตแม้ด้วยการปฏิบัติสะดวกกล่าวว่าประณีตแม้ด้วยการรู้ได้เร็วภิกษุทั้งหลายปฏิปทานี้บัณฑิตกล่าวว่าประณีตโดยส่วนทั้งสองทีเดียว ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการจัดทำคลิปนี้ สาธุครับ